สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องพ่อแม่ฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ มาส่งคนหน่อยมา พาคนหน่อยมาบ้านพักเรียบร้อยนะครับหอดเรียบร้อยแล้วก็มาหาหางหนูนะครับผม หางหนูไว้หาเทื่อมันพอได้ปิ้งในหยังนะครับหาอยากหากินตามธรรมชาติเฮา นี่ก็อยู่ป่านะครับอยู่ป่าข้างหอข้างหยังนี่แหละแถวผมใส่เบ็ดติช่วงที่แล้วว่างที่แล้ว มาหาเลาะใส่หนูครับ อุ้ยหูหนูพูดอ่ะ เนี่ย นี่ก็ไม้บ่วงนะครับใส่ไปแล้ว คุณน่ะหูมันโอ้ยแต่สะออนเนาะครับเกี่ยงไม้ลายว่ามันถนนสี่เลน ว่าถนนลาดยาง เหลี่ยมม่องม่อง <laughs> นี่นะครับเขาเจ้ากับพันเด็กเกียว แต่ว่าเขากับมาใส่อยุดอนนะครับ อยุดอนอยุปลาหิมปลาเขายางหิมปลาเขาไป ถือเป็นเสียงให้เบิ้งนี่นะครับอุ้ยพุ่นน่ะห้อยมันเล่นนะ นี่ตะขวยหนูเลยครับ พุ่นน่ะอุ้ย แต่สะอ่อนมันจะหูยังไง ห้อยไม่ไหม้เลยครับ นี่ นะ ห้อยเพิ่นมาเล่นกันพุ่นน่ะ ที่เหรอครับ เกี่ยงไม้ลาย หาหางบ่วงนะครับผม นี่ก็หางไว้นะครับ หางมาแล้วมาแรงมาลุ้นกันนะครับผมมาแรงที่มายาม เป็นปลา นะครับปลาเขา นี่ควยหนูที่เหรอครับ คุณน่ะควยหนูดิ ขวดไม่ไหม้อยู่นี่อุ้ยคุณน่ะ คุณน่ะ มุนอุ้ยปุ้ย คุณน่ะจะทางมันคุณน่ะ คุณน่ะควยหนูไหมมันธรรมดาเลยครับคุณน่ะ เขาแถวนี้บ่ยั่งเลยเขาแถวนี้มันกัดกิน <laughs> นี่ก็ไม้บ่วงนะครับใส่แล้วก็ไม้ไปน้ำเดี๋ยว ลืมเดี๋ยวจำบ่ได้จำหมองใส่บ่ได้ เกี่ยงไม้ลาย มาลุ้นกันนะครับ วันนี้มีห้อยคนใส่ มาใส่คนแรกเลยนะครับแถวนี้ แถวหอนี่ละ คุณนะทุกทางมันเรียนคุณนะ โอ้ย นี่ก็ห้องก็ใส่นี่นะครับ เนี่ย พายางนะครับพาชมห้อยหนูโอ้ยอัศจรรย์ครับ พูดอ่ะ เอามาเลี้ยงมันลุ้นกันนะครับสิมานบ่ เป็นห้อยหนูใหญ่นะครับส่วนมากแล้วก็เป็นหนูคั่วนำแหละ หนูคั่วก็คือว่าหนูมีลูกน้อยลูกหยังนี่แหละ กำลังส้นพูดอ่ะเอ้ยเกี่ยงไม้ลาย <laughs> ย่างเลาะย่างเลาะ พู้นนะครับ ขวยมัน มีแต่ขวยหนู ย่านแต่หนูน้อยแหล้วมาพานก่อน หนูน้อยมากัดบ่วงก่อน มาลุ้น เฮาก็มาลุ้นหนูใหญ่นะครับ เกี่ยงไม้ลาย ใส่หั่น ใส่บ่วงเลสนะครับผม ลวดสแตนเลส สแตนเลสเบอร์ 12 เนี่ย ขวยหนู โอ้ย นี่ไม้บ่วงเฮานะครับ แต่ประมาณนี้ ห่างไว้ ห่างไว้พอได้ยาม เทื่อหมานก็สิได้กิน <laughs> ให้ผม <coughs> ทางหนูเด้อ เกี่ยงไม้ลาย เนี่ย แถวนี้ก็แถวผมมาใส่เบ็ดนะครับ เดิ่นนี่ตะกี้น้ำมาขังเป็นบ่ออยู่นี่ นี่เป็นหนองน้ำนี่ <laughs> ย่างน้ำก็เพียงเคิ่งแข้งหมดเลยครับ เกือบเพียงหัวเข่า <coughs> มื้อแลงสิมายามอยู่ มื้อแลง ไปส่งคนน้อยซ้อมแล้วก็สิ รอถ่ายคลิปถ่ายหยังนำก็สิกลับมายามบ่วงแล้วครับ บาดนี้ยามหนู สิเห็นฮอยหนูแต่กี้แหละครับ ผมบ่ทันมีเวลามาใส่เกียร์ พู้นน่ะฮอยหนู บ่แม่นฮอยน้อยๆ พู้นน่ะ กินบักหอยเชอรี่ บรรยากาศนะครับ เขาก็บ่ได้เกี่ยวนะครับ แถวนี้ หนูยังบ่ทันได้อึดแนวกินนะครับ โอ้ด ฮอยหนูแม่ ว่ามันฮอยแมวบาดนี้พู้นน่ะ โอ้ บ่มายามบ่ได้เด้มื้อแลงนี่ หาเทื่อหมาน สิมายามนี่ ฮอยยังไงนะครับ นี่หม่องพักก็อยู่นี่แหละครับ ค่ำแล้ว บรรยากาศดีดีครับยามมื้อแลง แดดร่มลมตก นี่หมู่หนึ่งก็ใส่อยู่ข้างกำแพงนี่ นี่แหละครับ หาอยากหากินตามธรรมชาติ วิถีอีสานบ้านเฮา ว่านกับพาเพชรจ้าแล่นว่าว นี่ป่าหญ้านะครับ หนูอยู่นำจังซี่ละ หนูนาบ้านเฮา อยู่นี่สิเป็นหนูตีนต่ำหลายอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง ฮอย เป็นฮอยมุนๆ ฮอย มันน่ะ ขวยมัน โอ้ย นี่ก็เปลี่ยนเอือดเติดเลยครับ นี่ก็ได้ พูดอ่ะ บ่วงเฮาดักนั่น พุ่นนะฮู้เพิ่น <laughs> เกี่ยงไว้ลายเขาอิฐบล็อกเลยเด้อครับพุ่น โอ้ยบ่แม่นไปนอนอยู่ในฮูอิฐบล็อกบ่ล่ะ <laughs> ใส่ไว้นะครับ โอ้ไม้บ่วงพุ่นนะสากจุ่มไปเลย หนูตีนต่ำนี่เป็นจังซี่แหละครับเฮาใส่หลังหนึ่งสองหลังสิบ่ค่อยถือเด้ ถ้าต้องใส่จุ่มกันไว้ส่วนมากมันสิแล่น มันเร็วนะครับหนูนี่มันก็กัดบ่วงเล่นห่าลางเทื่อ นี่มันจังซี่ก็มี มันจังซี่ก็ทางหนูเด้ครับนี่เห็นบ่จ้องป้องนั่น ห่างไว้ โอ้บรรยากาศดีดีครับ นี่ก็แม่น อึ๊บนี่ เกี่ยงไม้ลายโอ้ยเดือดเดือด สิมีหยังมาแล่นผ่านบ่มื้อแลงนะครับ หนูน้อยสิถือยากอยู่ มีเบ็ดว่าสิมาใส่หนองฝั่งนั้นตรงข้าม บ่ได้ทันได้มาใส่เลยครับลืมเอาเบ็ดมาใส่ อีกหมู่หนึ่งก็ใส่อยู่ข้างหนทาง <laughs> มันมาเด้อมื้อแลงมื้ออื่นเช้า จะประมาณนี้นะครับ ข้างหนทางเลย คือพ่อตะกี้แล้วครับผมไปหาสันตอก ข้างหนทางสิแหละ ขี่มอไซค์จอดแล้วมองได้เป็นแต่ป่าหญ้าเป็นแต่มีหนูก็จอด สั่นเอาเลยตะกี้ นี่ก็แม่นเด้ครับนี่ มันจะเกี่ยงไม้ลายอยู่พูดอ่ะ อยู่ข้างหอเลยนะครับอยู่ข้างกำแพงข้างมองอยู่มองเศร้า ขอได้เด้อปู่ย่าเอ้ย ขอหนูขอในไปกินนะครับ พอได้อยากได้กินให้ลูกให้หลานได้กินนะเด้อ ขอเพิ่นแล้วครับขอเพิ่นแล้ว รอคนหน่อยออกไปโดมนะครับออกไปซ้อมนะครับผม คลิปนี้ฝากพ่อแม่แค่นี้ก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ